อุ้ยตายแล้วรูปใครสวยมากเลยค่ะ วันนี้ก็วัน เบาๆนะคะทุก
Klick, klick, klick.
คนรีวิวผักอบกรอบ5สหายกันจ้ะมาเลยจ้ะเทจ้ะเทเสร็จปุ๊บนะคะอ่ะหยิบขึ้นมาค่ะ
Oder einfach nur pressen.
ถั่วฝักยาวค่ะอุ้ยกรอบกรอบเอาเบทรูทเบทรูทมาเบทรูทมา
Ja, ja, ja,
ฟักทองฟักทองมาจ้าเคี้ยวเร็วๆหน่อยค่ะแม่ค้าเคี้ยวเร็วๆฟักทองมาจ้าฟักทองมาเอาหยิบหยิบหยิบเอาเห็ดหอมอุ้ยโอ้ย
ja. Da muss man versuchen, von der abtrennen.
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
Also einfach ein bisschen Abstand in den Bereich da drauf, wo es weh tut.
ขอโทษการกิน ด้วยนิดนึง
Dann verteilt sich der Druck mehr und dann die erste Zeit nicht draufbleiben, dass das ein bisschen Druck hat.
อ้าวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ จ้ะอบกรอบ5สหายผักอบกรอบ5สหายต้องเป็นของ5สหายนะคะมีแค่5อย่างเท่านั้นอ่ะรีวิวต่อไปจ้ะเห็ดหอมเห็ดหอมเนี่ยขอบอก หอมมากทุกคน
Ja. Ja, da bestellen von mir auf jeden Fall auch als die ein gutes zum Geburtstag, ne?
แล้วกินแบบ กรุบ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 นะคะที่วรัญญารีวิวเนี่ย100 กรัมเท่านั้นไปหาซื้อมาเลยนะคะหรือจะทักวรัญญาก็ได้แล้วแต่
Doch, da kann ich auch noch machen.
นะจ๊ะ
Aber die Handynummer ist noch aktuell, die ich habe, ja?
แต่ แนะนำเลยค่ะผักอบกรอบ5สหายทุกคนจะไม่เสียใจ
Die Rückstellung Verlage. Nein.
ไปจ้ะ